พี่เขาชื่อเอ็มครับ จัดว่าหล่อ เป็นลีดตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 สาวๆนี่กรี๊ดกัน ผมก็ได้แต่แอบปลื้มอยู่ครับ วันหนึ่งผมไปเล่นกีฬาที่โรงยิมกับน้องพี่เขา ไอ้เพื่อนผมนั่นแหละครับ นิสัยก็ดี น่ารักพอๆกับพี่มัน แต่พี่มันโคตรหล่อครับ แต่ผมก็หน้าตาไม่ได้ทุเรศนะครับ คือเราก็เล่นบาสกันพอประมาณครับ 4:30 เพื่อนผมก็บอกว่าต้องไปเรียนพิเศษ แล้วเราก็ต้องเล่นคนเดียวบนยิม แม่งโคตรเงียบอะครับ ไม่มีคนเลย สักพักก็มีคนเดินมา พี่เอ็มนั่นแหละครับ เขามาตามหาน้องเขาว่าไปเรียนพิเศษหรือยัง แม่งชอบโดดไงครับ ผมเลยบอกพี่เขาว่ามันไปเรียนแล้ว พี่เขาก็ไม่มีอะไรทำมั้ง ก็เลยมาขอเล่นด้วย ผมก็เล่นกับพี่เขาจนเย็นครับ ผมเลยขอตัวไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำในห้องยิม พอเดินเข้าไปในห้องน้ำพี่เขาก็เดินตามมาครับ ผมก็หยุดมองทำหน้างงๆแบบมีอะไรหรือเปล่าพี่ แล้วพี่เขาก็เข้าไปล้างหน้า แล้วก็มานั่งที่เก้าอี้ตัวยาวๆ ผมก็เอาของผมออกมาจากล็อกเกอร์อยู่ พี่เขาก็พูดว่าเรานี่ก็น่ารักอยู่นะ แล้วเขาก็ขำ ผมก็งงครับ เขาก็ตอบว่าอิจฉาน้องพี่ว่ะ ผมก็งงว่าอิจฉาอะไรครับพี่ เขาก็ตอบว่าก็น้องพี่อ่ะมีแฟนน่ารักไง ผมงงหนักเลยครับ แฟนอะไรกันนะครับพี่ ผมกับน้องพี่เหรอครับ พี่เขาก็พยักหน้า ผมก็แบบโหพี่แฟนกันที่ไหนเพื่อนสนิทต่างหาก พี่เขาก็แบบไม่เชื่อครับ แล้วก็ยิ้มแบบเวอร์ครับ ผมก็ถามว่าทำไมดีใจอย่างนั้นนะครับ พี่เป็นเกย์เหรอ พี่เขาก็เดินมากอดผมแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนพี่นะ ถ้างั้น พี่ชอบเราตั้งแต่เด็กแล้ว แต่นึกว่าเราเป็นแฟนกับน้องพี่เลยไม่ได้จีบ แล้วพี่เขาก็หอมแก้มผมครับ ผมสั่นไปทั้งตัวเลยครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมดีใจ <laughs>